เตะบาลจึงรู้สึกหิวมากมาก
Oh my God, I feel Mom, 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 Mom อยู่ไส โอ้ยลูกหิวข้าวอยู่กับว่าไปหามาให้ลูกกิน ไปเล่นแตะดัมมี่นะเจ้าเมื่อนะ โอ้ย เออเอา
ที่หาบอกเขาไปทัวแม่ว่าได้เฮ็ดจังซั่นเด้อลูก
เหรอ
แม่ไม่รู้จักเลยปอกเด้งมันเป็นจังไหนแม่รู้แต่วางปั๊บแล้วก็เด้ง
ว้าว เดี๋ยวนี้แม่เฮาขนาดนี้เลยเหรอ
ได้บอกว่าหิวข้าวแม่มีของให้พร้อมได้กินบ่
เฮ้ยกินแล้วนะผู้ใดสิบ่กินอยู่นี่เฮ็ดงานตั้งแต่2 โมงเช้าฮอดบ่าย 3ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยอยู่
แม่ออกมามันหัวจะบ่าย 2เนือง
เอาสิ ไปบ่รู้แล้วข่อยบ่ได้ใส่นาฬิกาเนาะข่อยเบิ่งพระอาทิตย์เอา
บ่เป็นนาฬิกาบ่อันอยู่ของมือน่ะบ่เป็นนาฬิกาบ่
โอ้นี่นะเบิ่งเวลาด้วย
ลูกแม่ขอถามอย่างเลยบ่ บักลาเกาหลีบ่
โอ้แม่ เกาหลีก็บ่เกาเหลาดอก
ลุกขึ้นมากินข้าวได้ไหมสิกินบ่
บ่
ห่วย
มาซ่าก็มาซ่ามันคนกินแล้วนี่ห่วย
คือบอกยาก
ว่าแล้วมาเถียงเงงอยู่
บักลามาพี่มาพี่แม่สิว่าหยังนะค้ำมาพี่มาพี่
โอ้โห
บักลาอยากกินข้าวบ่
อยาก
นั่งลงก็ได้แม่เตี้ยแล้ว อยากกินข้าวบ่แม่ถามดู
บ่ แม่บ่ โอ้ย
แม่แบกมาตะบักแตงป้าดง
เอาแม่ก็ไม่ตบกันตีโอ้ย แม่ที่ตีใส่นี่ ไอ้ลูกเจ็บเด้อนี่
เจ็บบ่
โอ้เจ็บแล้วเนาะตีไหนสวนนี่นี่
แม่ตีค่อยๆก็ได้
โอ้ยตีค่อยตีค่อยพูดมาเลย
เราสิกินบ่ละเขาอ่ะ
บ่
ห่วย
มาห่วยวะ
เคยฟังแม่บอกภาษาอังกฤษบ่
อยากฟังอยู่ไหม
ฟังดีๆ แม่สิมีรางวัลให้ Eat or not จะกินหรือไม่กิน
No! No! No!
บักหลาอย่าไปไกลหลายไมค์มันสายบ่ยาว
โอ้ย
กินบ่
No, no, no.
Do you eat จะกินหรือเปล่า
No.
เว้าเป็นคำเดียวบ่ no no
ห่วย
เว้าไทยก็ได้มั้ง Speak อะ โอเค Speak ไทย แม่ฟังบ่ฮู้เรื่อง
แม่ก้มลงกระดูกเตะก้านคอกระดูก
เขาบอกว่าอย่าทำลายวัตถุโบราณ
โอ้โห